นุ่น พัสมา สันพัชยพงศ์เจ้าของเครื่องประดับแบรนด์นุ่น พัสมา มันเป็นอะไรที่มีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็มีความหมายที่มากไปกว่าคุณค่าของวัสดุ รูปทรงของงานเนี่ยเป็นตัวแทนในการสื่อสาร เป็นการค้นหาอะไรที่เรายังไม่รู้จักมากกว่า จะแบบทำลายมัน แล้วเราก็กลายเป็นว่าเกิดฟอร์มที่น่าสนใจตอนที่เราแบบกำลังจะทิ้งมันอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่ไม่ยึดติดไม่ใช่ seasonal product ในโลกของเราเนี่ยมันก็มีแบบ product มากมายเกินความจำเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่ามันมีความหมายมีคุณค่าในตัวมันเอง มันก็ทำให้มันเป็นสิ่งที่มีความจีรังยั่งยืน